ต้องบอกท่านที่เคารพทั้งหลายนะครับว่า3ไฟเขียวเกิดขึ้น ต่อเนื่องกัน อย่างมีนัยยะสำคัญว่าวันนี้เกิดการสมประโยชน์กันแล้ว ไฟเขียวนี้นี่ มันก็เป็นไฟเขียว แบบเดียวกับที่เคยเกิดขึ้น ในอดีต ไฟเขียวในความหมายจราจรก็คือเป็นเส้นทางที่ผ่านตลอดไม่ต้องหยุด ไม่ต้องชะลอ ผ่านไปได้เลย ไฟเขียวนี้ก็เป็นสัญญาณไฟเขียวซึ่งเกิดขึ้นก่อนการจัดตั้ง รัฐบาล นี่ต้องบอกอย่างนั้นนะครับ ตอนนั้นมีหลายคน ไม่เชื่อว่ามีสัญญาณไฟเขียว บางคนก็ขัดขวางบางคนก็ด้อยค่า บางคนก็ไม่ให้ราคาไฟเขียวนี้ว่า คิดเอาเอง แต่กลายเป็นว่าต้องยอมรับครับ ว่าไฟเขียวมีจริง ไฟเขียวที่ว่านั่นคือการจัดตั้งรัฐบาล โดยพรรคเพื่อไทย และต้องไม่มีพรรคก้าวไกล เป็นรัฐบาล ไฟเขียวนี้ออกมา มีข่าวตอนแรก หลายคนก็สงสัยว่าไม่น่าจะใช่ หลายคนก็มองโลกในแง่ดีว่า ถ้าจริงก็ เพียงแค่เปลี่ยนนายก จาก พรรคก้าวไกลพิธาเป็นนายกจากพรรคเพื่อไทย อาจจะเป็นอุ๊งอิ๊ง แต่กลายเป็นว่า ไฟเขียวนี้คือไฟเขียวที่ให้มีการจัดตั้งรัฐบาล โดยไม่มี พรรคก้าวไกล เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ก็เขาส่งสัญญาณกันนี่ครับ ตอนเช้าที่พรรค เพื่อไทย คนที่ไปเจรจากับพรรคเพื่อไทยก็หัวหน้าพรรคก้าวไกลคนปัจจุบันคนหนึ่งอ่ะ คุณชัยธวัฒน์ก็ได้รับสัญญาณอย่างชัดเจนว่า ให้จัดตั้งรัฐบาลได้โดยไม่มีพรรคก้าวไกลเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเป็นการแจ้งเพื่อทราบ หลังจากไฟเขียวให้มีการจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพรรคก้าวไกลเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแล้ว ไฟเขียวที่สี่แยกที่สอง สี่แยกแรกผ่านแล้วครับ ให้จัดตั้งรัฐบาลได้เลยโดยไม่ต้องมีพรรคก้าวไกล แยกที่สองก็ไฟเขียวให้ทักษิณกลับบ้าน กลับมาเลย หลายคนก็ไม่เชื่อครับ ไม่คิดว่าจะมีสัญญาณไฟเขียวนี่จริง แต่กลายเป็นว่า มีจริง วันที่ 22 สิงหาคม 2566 บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ว่านายกรัฐมนตรี ทักษิณชินวัตร ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วนี่เดินทางกลับประเทศไทย และกลับมาครับ 9 โมงเช้า แตะรันเวย์มีคนก็ไปรับมีคนไปเป็นกองเชียร์มีโอ้เยอะแยะตามที่ท่านเห็นนั่นแหละ นั่นแสดงว่ามีไฟเขียว เพราะไม่ได้ไฟเขียวแล้วจะกลับมาทำไม กลับมาติดคุกเหรอ แล้วก็เห็นนี่ครับ ไม่ได้นอนคุกแม้แต่วันเดียว นี่ก็ไฟเขียวอีกนะครับ และไฟเขียวที่3เกิดขึ้นไล่เลี่ยกันเลย 9 นาฬิกา อดีตนายกทักษิณกลับถึงประเทศไทย 11 นาฬิกา สมาชิกรัฐสภา มี การส่งสัญญาณให้กันและกันจากสัญญาณที่ได้รับชัดเจนว่า เลือก เศรษฐาทวีสิน เป็นนายกรัฐมนตรี สมาชิกวุฒิสภาสายพลเอกประยุทธ์ 152 คน คนที่เคยเป็นคมช.คสช.ทั้งหลายแหล่ครับ ที่ร่วมกันทำการรัฐประหาร รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ กลายเป็นว่าทุกคน ลงคะแนนเห็นชอบ ให้นายเศรษฐาทวีสิน เป็นนายกรัฐมนตรี สามไฟเขียว ต้องบอกท่านที่เคารพทั้งหลายนะครับว่าสามไฟเขียว เกิดขึ้น ต่อเนื่องกัน อย่างมีนัยยะสำคัญว่าวันนี้ เกิดการสมประโยชน์กันแล้ว ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าปรากฏการณ์สมประโยชน์กันทางการเมือง มันเป็นการสมประโยชน์ของใครครับ คนที่สมประโยชน์มีอยู่3กลุ่ม กลุ่มที่1เรียกว่า กลุ่ม Deep State Deep State หมายถึงอะไรครับหมายถึงกลุ่มคนที่คุมอำนาจรัฐ คุมรัฐไทยอยู่ เบื้องหลัง คอยชักใย คอยบงการ คอยชี้นำ Deep State เป็นใคร คนที่รู้จัก Deep State ดีที่สุดก็คือนักโทษชายทักษิณชินวัตร หรือท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณนั่นแหละครับ วันนี้ท่านนอน อยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ท่านรู้จัก Deep State ดีที่สุด Deep State ปัจจุบันนี่แบ่งออกเป็น3กลุ่มย่อยครับ3กลุ่มย่อยกลุ่มย่อยที่1ก็คือผู้รับใช้ บรรดาผู้รับใช้ทั้งหลายครับ ก็รวมตัวกันเป็นกลุ่มผู้ทรงอิทธิพล ใน Deep State เป็นช่องทางการสื่อสารที่สำคัญ กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มนายทุนหรือกลุ่มเจ้าสัว กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มทหารหรือขุนศึก นี่ครบ3กลุ่มนะครับ ขุนศึก ศักดินา นายทุน หรือนายทุนขุนศึกศักดินา 3กลุ่มครบเลย รวมมัด เรียกคนกลุ่มนี้ในสถานการณ์การเมืองปัจจุบันของไทยว่ากลุ่ม Deep State บางคนก็มาตั้งชื่อเป็นภาษาไทยฟังดูแล้วก็ ละมุนละไมดีครับ เรียกว่ากลุ่ม รัฐพันลึก Deep ก็คือลึก State ก็คือรัฐ ผู้มีอำนาจลึกลับ ในรัฐนี้ เรียกกันโดยรวมว่ารัฐพันลึกหรือ Deep State แปล Deep State Deep State วันนี้สมประโยชน์กับใครครับ สมประโยชน์กับศัตรู เดิมของ Deep State ศัตรูเดิมของ Deep State ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็ตระกูลชินวัตรกับพรรคการเมืองของเขานี่แหละ ตั้งแต่พรรคไทยรักไทยมา ต่อมาถึงพรรคพลังประชาชน ต่อมาถึงพรรคการเมืองปัจจุบันก็คือพรรคเพื่อไทย แต่ก่อนตั้งแต่ปี 2548 49 50 ต่อมาจนถึงปี 66 ก่อนวันที่ 22 สิงหาคม 2566 เขาจัดสถานะว่า กลุ่มตระกูลชิน กับพรรคเพื่อไทย เครือข่ายการเมืองทั้งมวลชนทั้งเสื้อแดงทั้งนปช.ทั้งหลายนี่ คือศัตรูทางการเมือง ของกลุ่ม Deep State สงครามก็ทำให้เสียเงิน ต่อสู้กันมาตั้งแต่ปี 49 50 51 52 53 54 55 56 57 สงครามทำให้เสียเงิน สงครามทำให้เสียชีวิตสงครามทำให้ขาดอิสรภาพ ท่านทั้งหลายครับ แต่ทั้งสองกลุ่มนี่ก็ไม่มีใครชนะกันอย่างเด็ดขาดนะ ถ้ารัฐประหารเมื่อไร กลุ่มดีฟสเตทก็ชนะ แต่ถ้าเลือกตั้งเมื่อไร กลุ่มตระกูลชิน กับพรรคเพื่อไทยหรือพรรคพลังประชาชนหรือไทยรักไทยในอดีตก็ชนะเลือกตั้ง ในสนามเลือกตั้งตระกูลชินและพรรคการเมืองของเขาได้เปรียบ ในสนามปฏิวัติ กลุ่มดีฟสเตทได้เปรียบนี่สู้กันมาครับ 16-17 ปี งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา นี่คือความจริงผมอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้ท่านทั้งหลายฟังจะได้เข้าใจ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา ก็มันกินกันไม่ลงนี่มันเอาชนะกันไม่ได้ ทั้งกลุ่มตระกูลชินและพรรคการเมืองของเขาก็เข้มแข็งประชาชนให้การยอมรับ กลุ่มดีฟสเตทก็เข้มแข็งในอำนาจรัฐและปืน กินกันไม่ลงสองฝั่งนี้ สู้กันตั้งแต่ปี 49 จนกระทั่ง 66 สถานการณ์เปลี่ยนปีไหนครับ สถานการณ์เปลี่ยนในปี 2562 ที่สถานการณ์เปลี่ยนในปี 2562 เพราะมันเกิด ผู้มาใหม่